ไม่นำเอ้า
ไอ้
<laughs>
ไอ้อย่าอย่าอย่า
ว้าว เฮ้ยสวยอ่ะ
เอาลงไปเลยเอามือลงไปเลยลูกเราค่อยๆช้อนเขาขึ้นอย่างนี้แต่อย่างนี้นี่อย่างนี้
ว้า
แล้วเราก็
ว แล้วก็เอาลง
อย่างนี้
ไม่กัดเหรอ
ไม่กัดครับไม่กัดไม่กัด
สวยจังเลย
อ่า
โอ๊ยทำไมเรา
ไปแล้ว
ตัวไหนตัวไหน
หนูดีมันด้วยจ้า
ป๊าป๊าซื้ออะไรมาวันนี้
ปลาเหรอ
ป๊าซื้ออะไรมา
วันนี้ป๊าป๊าซื้ออะไรมาเอ่ยอ่ะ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 ดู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 นะดูนะ หนึ่งสองสามแสด
อะไรอ่ะ
ง
ต้นไม้จิ๋ว
อันนี้ต้นไม้
อันนี้ของจริงหรือของปลอม
ของจริง
เฮ้ยจริงเหรอ น่ารักจังเลย มีกระถางด้วย
อันนี้ห้าสิบบาทนะเนี่ยไม่แพงเลยเนี่ยนี่นี่
ไหนไหน อ๋อห้าสิบ
มันก่อ
จะ
บาท
อยู่บนขอนไม้
เอามาตกแต่ง
อะไรนี่แหละ
อ้าวอันนี้อะไร
นี
ไห
่
ปลาเหรอ
นไหน
ให้ดูหน่อย
ปลา ว้าว
อันนี้ปลาสอด
โอ้
ปลาสอด
ย
อ่าอย่าบีบมันอย่าบีบมัน
มันจะตัวโตกว่านี้ไหมปลาสอดเนี่ย
ไม่ครับนี้ตัวโตสุดละ
เหรอ
ดูดูสังเกตดูมันจะมีตัวหางดาบดาบเลยนะเห็นไหมสวยไหม
อื
สวยอ่ะสวย
เห็นปะ
ม
อ่ะ
นี่นี่ตัวนี้หางดาบ
ไม่มีจับได้
อันนี้หางนกยูง
หางนกยูงเราไม่รู้จัก
อ่าอันนี้คลาสสิก
มันมาไม่มันไม่ไม่นำเอ้า
ไอ้
<laughs>
ไอ้ตัวเล็กมันติดมาด้วยอ่ะผมมาไม่ได้สังเกตไอ้ตัวเล็ก
แล้วเขาดูนะ
เออใช่
ตัวขาวๆห้าตัวยี่สิบบาทสงสัยเขาไม่ได้
ตัวเล็กๆอะเห็นละ อันนี้ยี่สิบบาทเหรอ
อ้าวทำไมตัวเล็กว่ายน้ำอ่ะ
อ่าเขาไม่ได้คิดตังค์
เอานี่คืออะไรคะป๊าป๊า
อ่าอันนี้อันนี้เป็นอ่างปลาของเรา
อ่างปลาของเรา
ใช่
อ่า
ไปนะครับอ๋อน้องนายน้องนายปล่อยก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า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 
ว้าว เฮ้ยสวยอ่ะ
เอาลงไปเลยเอามือลงไปเลยลูก
โอ้ยสวย
อ่า
เฮ้ยสวยจังเลย
ตายแน่
ได้เอามือลงไปเลย
ต้นเท่าไหร่นะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ป๊าป้าใหญ่มากมือหนูก็ใหญ่อะ
<laughs>
ท่านผู้ชม
อืม อ
จะเป็นคนปล่อยปลาหนูจะเป็นคนปล่อยปลานะ
๋อ ว้าว ใครจะปล่อยปลาใครจะปล่อยปลา
น้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาค่อยๆค่อยๆว่ายออกให้เขาค่อยๆว่ายออกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้า ว ให้เขาค่อยๆว่ายออก สีดำๆนี้ อื้อมันหรือเปล่า เพื่อนๆดูก่อน
ตัวนี้นี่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 ตัว
หนู
อ
นี้เนาะ
เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้นะเอาตัวนี้
๋อ
ตัวนี้ก็สวย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่สวยทุกตัว
ตัวนี้ก็สวย
แต่
ทำอย่างนี้นะ
ดูนะ
เราค่อยๆช้อนเขาขึ้นอย่างนี้แต่ อย่างนี้นี่อย่างนี้
ว้า
แล้วเราก็
ว แล้วก็เอาลง
อย่างนี้
ไม่กัดเหรอ
ไม่กัดครับไม่กัดไม่กัด
สวยจังเลย
อ่า
โอ๊ยทำไมเรา
ไปแล้ว
ตัวไหนตัวไหนเบาๆนะลูกนะเบาๆลูกต้องเบาๆลูกถ้าหนูทำแรงเขาจะตาย ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวป้าช่วยเดี๋ยวป้าช่วยเดี๋ยวป้าช่วย
เพื่อจะให้มันเข้าเอง
เอามันเข้ามาแล้วตัวนึงอ่า
อุ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วว้า ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหนโชว์เพื่อนๆหน่อย
น้ำไม่ต้อง
เป็นตัวใส่น้ำไหมนะ
ค่อยๆเทค่อยๆเท
อ่าอ่าอ่าเราจะใส่
อ่า
เลยนี่เหรอ
น้ำแล้วนะ ไหนอ่ะ ตัวปลาอยู่ไหน
ต่ำๆสิลูก
ลงเลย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 
ตามพี่
ตามพี่ดีบ้างลูกให้พี่ดีตักบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูตาตอนนี้
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตักตรงนี้หลังบ้าน
เออ นี่ไงของน้องนายน้องนายมาดูเร็ว
พี่ดีพี่
ไปดูไปดู
พี่ดีพี่อย่าแย่งหนูเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูเอาตาเอาตัวเล็กมาใส่ในนี้
อ่าหนูไปดูตรงนู้นเดินไปดูตรงนู้น
น้องนายมาดูตัวของน้องนายเร็วเร็วเร็ว
ไปดูดูมันว่ายน้ำแล้วไปดูนี่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูนี่ อ่า
เดี๋ยว
อ่าพี่ดีเก่ง
อ๋อ
เอาใส่เลยก็ได้ค่ะ
เก่งมากเลย
เท
ว้าวเทแรงมากโอ้อยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เทเทแต่ละคน
ไม่ไม่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนของพี่ดีอยู่ไหน
ไม่ไม่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องนายน้องนาย
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะตามน้องนายไปค่ะ
อ่าของพี่ดีของน้องนายเป็นเพื่อนกันแล้วน้องๆเห็นไหมเอ้ยมัน
มาเลย ว้าว มีห้าตัวนะป๊าป๊าเลือกมา มีสีแดง สีส้ม สีขาวดำอ่านี่สีขาวดำอ่าสีดำส้มดำทองแล้วก็สีดำ สวยงามมากเลย
เดี๋ยวนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้มันหนูดีด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย